สวัสดีครับ KFC ครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่าตัวเล็กนะครับ เป็นทรง AE นะครับ 20 cc ครับ เป็นตัวที่ผมเก็บทำไว้ใช้เองที่ร้านนี่แหละฮะ วันนี้ตกแต่งไว้ก็อยากจะปล่อยต่อครับ เผื่อใครสนใจเครื่องตัวเล็กๆ น้ำหนักไม่มาก แต่มีความทนทานและก็ประหยัดน้ำมันแบรนด์มารุยาม่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขายดีนะทรงนี้ AE เพราะว่าประหยัดแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาราคาที่ 3,800 รวมจัดส่งนะฮะ ผมก็ใส่แฮนด์ใส่มือเร่ง ใส่นวมใส่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ มีประกันตามหลังให้ 4 เดือน แล้วก็จะมีของแถมครบชุดนะฮะ ใบมีดบังหญ้าสายสะพาย สภาพโดยรวมคือสวยครับตัวนี้นะครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลย ใครที่เอาไปตัดไม่หนักมากนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนดีนะครับ พี่ๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลย มารูยาม่า AE20 ครับคุณผู้ชมครับ มือสองจากประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับ